สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Pentacles นะครับหรือว่าราชินีถือเหรียญเข้ามาเห็นภาพของไพ่ผู้หญิงคนนึงที่เขาถือเหรียญไว้ในมืออยู่มันเหมือนกับความรักที่ชาวราศีมังกรท่านเนี่ยเชื่อมั่นมาโดยตลอดหรือว่าค่อนข้างเวลารักใครเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ปกป้องนะครับหรือพยายามทำสิ่งดีให้คนที่เขารักอะ่ะเป็นคนที่มั่นใจในเรื่องของความรักว่าถ้าเกิดเรารักใครไปแล้วมันก็เหมือนกับการให้ทั้งการความสุขให้ทั้งความจริงใจให้ทั้งความมั่นคงมันเหมือนกับเราอาจจะมองใครสักคนนึงว่าคนนี้คือคู่ชีวิตของเราอะแต่ไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า The Moon เข้ามาครับเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยอาจจะพบเจอความรักของคนรักของคุณที่มองว่าเขายังทำตัวร้ายเขายังทำตัวที่มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดหรือทำสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนบางครั้งมันก็รู้สึกเสียใจอะกับปัญหาต่างๆที่เรามานั่งรู้ทีหลังมานั่งเจ็บทีหลังมานั่งคิดกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับคุณสองคนมีไพ่ Two of Cups เข้ามาครับชาวราศีมังกรคนที่คุณรักเนี่ยมันเหมือนกับความรักที่มีต่อกันเป็นความรักที่ต่างคนต่างรักต่างมีความสุขต่างรักษาต่างยังฟื้นฟูอย่างต่างยังเจอกันยังคบกันได้อะมันเหมือนกับเราสองคนยังรักกันแต่เหมือนกับ The Moon รักกันแต่เจ็บรักกันแต่เสียใจรักกันแต่เหมือนกับบางทีก็มีปัญหาเรื่องความรู้สึกที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังฝังใจมันยังเจ็บนะครับยังมีอะไรมาปิดบังหรือความที่เขาไปทำอะไรที่เรารู้ทีหลังว่ามันเจ็บทีหลังอะไรอย่างเงี้ยฉันไพ่ The Moon หมายความว่าความรู้สึกที่มันเจ็บตรงที่ว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยบางทีเขาก็ดีกับเรามากบางทีเขาก็ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจร้ายกาจนะครับทำร้ายเราทำให้เรารู้สึกเสียใจกับการที่ปกปิดแอบซ่อนหรือมีบางอย่างที่มันปิดบังเราใครหลายคนจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมานั่งรู้ทีหลังว่าคนที่รักกันอยู่ด้วยกันนะครับบางทีก็ต้องจากกันไปบางทีก็อยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ประมาณนั้นน่ะเพราะมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีอะไรที่มันแอบซ่อนและ The Moon ใบนี้หมายความว่าพอเรามารู้ว่าเขาไปอยู่ที่อื่นหรือเขาเดินจากเราไปหรือเรากำลังสูญเสียเขาไปเนี่ยมันทำให้เราเจ็บมากๆเลยที่เหมือนกับคนที่เคยอยู่เคียงข้างเคยเป็นเนื้อคู่ชาวราศีมังกรเชื่อแบบนั้นว่าเขาเป็นคู่เนื้อคู่หรือรักกันแต่ The Moon แต่กลับเดินไปอยู่อีกหลังหนึ่งเดินกลับไปอยู่ที่ของเขาเดินออกไปจากชีวิตเราหรือรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้นั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาหมายความว่าชาวราศีมังกรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณสองคนยังมีความรู้สึกที่ยังยังไม่ลืมกันนะมันเป็นความรู้สึกที่คุณสองคนยังรักกันน่ะแหละแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีมังกรเหมือนกับสัมผัสได้คือความรักที่มันดีเคยดีต่อกันเคยเจอเคยมีความรู้สึกที่รักษากันต่างคนต่างเจอกันแล้วมันดีหรือความรักที่มีให้กันเนี่ยมันคือการดูแลกันน่ะแต่อยู่บางทีเวลาถ้าเจ็บปวดหรือเวลาเสียใจเนี่ยชาวราศีมังกรรู้สึกว่าการเจ็บปวดหรือเสียใจของคุณเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Swords นะครับหรือไพ่สิบดาบมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดหนักมากหรืออกหักหรือตายทั้งเป็นหรือเหมือนกับมันหมดแรงไปเลยความรักที่เฮ้ยมันเคยรักกันเคยดีต่อกันแต่เวลาที่มีปัญหาที่ไรเนี่ยชาวราศีมังกรจะรู้สึกว่ามันเจ็บมันจนไม่อยากจะไปต่อมันเจ็บจนรู้สึกว่าไปไม่ไหวลุกไม่ไหวนะครับหรือเหมือนกับมันหมดแรงไปเลยกับความรู้สึกที่ทรมานใครหลายคนจะเหมือนกับเจ็บเจียนตายอกหักร้องไห้กับความรู้สึกที่มีการปิดบังการหลอกลวงการนอกใจหรือความสัมพันธ์ที่มีรู้ปัญหาทีหลังแล้วเหมือนกับมันเจ็บตรงที่สิบดาบ สองถ้วยนะครับและไพ่ขึ้นมาคือ The Moon เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้หมายความว่ามันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของฉันไปย่ำยีอ่ะนี่เหรอคนที่เรียกว่ารักนี่เหรอคนที่เคยดูแลเคยใส่ใจเคยมีความสุขร่วมกันน่ะมันเหมือนกับความรู้สึกที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย on on off off อยู่ความรู้สึกที่เหมือนกับบางทีก็รักกันมากตอนแรกๆแต่ถ้าเกิดเลิกกันหรือมีปัญหากันไปเนี่ยมันเหมือนกับมันเจ็บอ่ะมันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีนี่เหรอคนที่เรียกว่าที่รักนี่เหรอคนที่เป็นคู่กันรักกันทำไมต้องจากกันรักกันทำไมต้องทำร้ายกันรักกันทำไมถึงมันเจ็บขนาดเนี้ยแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The High Priestess เข้ามาครับใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับตอนนี้ว่าคุณเองก็เชื่อนะเชื่อมั่นในความรักหรือพยายามหยิบหัวใจอะเอาหัวใจไปให้เขาอยากจะถามเขาว่าเนี่ยเราให้หัวใจเธอไปแล้วนะเราให้ความรักเธอไปแล้วนะเธอเห็นความรักของเราไหม เพราะฉะนั้นไพ่ The High Priestess หมายความว่าคุณใส่ชุดเจ้าหญิงใส่ชุดแต่งงานใส่ชุดเจ้าบ่าวนะครับรอคอยคนรักของชาวราศีมังกรแล้วว่าคุณมองเขาเป็นเนื้อคู่คุณเชื่อมั่นในความรักคุณรอคอยเขาเลยด้วยซ้ำคุณรักเขามากแต่เวลาเจ็บทีไรเนี่ยเรามักจะเอาหัวใจของเราเนี่ยไปให้เขาแล้วอะฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าความรู้สึกของชาวราศีมังกรที่คุณเอาหัวใจไปให้เขาแล้วคุณฝากหัวใจไว้กับเขาแล้วฝากชีวิตกับเขาแล้วอะแต่ไม่คิดว่ามันจะต้องมานั่งเจ็บต้องมานั่งเสียใจต้องมานั่งถูกทำร้ายถูกให้รอถูกให้ทำให้รู้สึกเหมือนกับเราไม่มีค่าอะไรอยู่แบบเนี้ยแต่เห็นไหมครับว่าหัวใจของคุณยังส่งแสงสว่างอะใครหลายคนคงอยากจะถามเขามาว่าเห็นคุณค่าความรักเห็นคุณค่าหัวใจเห็นหัวใจกันบ้างไหมเห็นเรามีค่าบ้างไหมในสายตาหรือฉันไม่เคยมีค่าอะไรนั่นเอง ฉันไพ่ไปนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าบางทีเราเนี่ยก็เป็นตัวจริงของเขาบางทีเขาก็เห็นคุณค่าเราแต่บางทีเขาก็ทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับคนที่แบบเฮ้ยนี่เหรอคนที่เคยรักกันนี่เหรอคนที่เหมือนกับ ที่เรียกว่าที่รักอะฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาไพ่เดทครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมังกรที่เหมือนกับเวลาคุณเนี่ยหลายๆคนอาจจะเหมือนกับอยากจะไปเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่อยากจะไปแต่เหมือนกับหัวใจคุณฝังเอาไว้อะผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านอาจจะเหมือนกับยังเดทอะเหมือนกับตายทั้งเป็นอาจจะเหมือนกับรู้สึกเจ็บปวดอยากจะไปแต่ที่ไปไม่ได้เพราะหลายๆคนยังคงรักอยู่แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับมันหมดรักเมื่อไหร่วิญญาณเราหลุดจากร่างเฉยชาเมื่อไหร่หรือกำลังโบยบินไปเมื่อไหร่หรือเกิดใหม่เมื่อไหร่เนี่ย นะครับคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่กลับไปแล้วไพ่เดทหมายความว่าราศีมังกรท่านเนี่ย เจ็บจนพอเกินกว่าที่จะทนไหวอะเจ็บจนพอเกินกว่าที่จะรับได้นะครับพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วกับการที่ไม่มีค่าอะไรพอแล้วกับการที่เหมือนกับแผลที่มันอยู่ในหัวใจของเราหรือตามร่างกายของเราเนี่ยไม่เหลือที่ว่างอีกให้เธออีกสักกี่แผลแล้วว่า ที่คุณเชื่อใจเขามาตลอดที่คุณไว้ใจเขามาตลอดหรือใครหลายคนจะให้โอกาสเขามาตลอดด้วยซ้ำฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าไพ่ Death ครับถ้าเขาไม่กลับมาตอนที่คุณยังอยู่ในร่างตอนที่ยังรักกันตอนที่มีความรู้สึกหลงเหลืออยู่เนี่ยไพ่ Death บอกชาวราศีมังกรท่านว่าคุณก็คงเลือกที่จะ เจ็บจนพอนะครับกับความเจ็บปวดกับการรอคอยการที่ไม่มีค่าอะไรทั้งที่คุณอาจจะเหมือนกับส่งคลิปนี้หรือบอกเขาหรือถามเขาไปแล้วว่าเฮ้ยเธอยังรักฉันอยู่ไหมนะครับหรือบอกรักเขาบอกคิดถึงเขาแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาแต่บางทีเขาไม่ได้เห็นคุณค่านะครับหรือรักไปแล้วลงใจไปแล้วแต่ไม่ได้กำไรกลับคืนนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Lover เข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่า The Lover คือไพ่ของการที่เหมือนกับ The Moon เห็นไหมครับดวงจันทร์ยังอยู่อ่ะคุณอาจจะเหมือนกับมีปัญหาอะไรกันก็จริงนะทำร้ายกันก็จริงนะแต่อย่างที่บอกไปชาวราศีมังกรค่อนข้างจะเชื่อมั่นในความรักหรือเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคู่ชีวิตของคุณแล้วเหมือนกับคุณสองคนเคยมีความรักที่เจอหน้าหรืออยู่ด้วยกันหรือใช้เวลาที่เคยดูแลรักษาห่วงใยกันมาแหละผมคิดว่าตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาแต่อย่างที่บอกไปครับ on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่สุดท้ายเห็นไหมครับความรักของคุณมันเหมือนกับ The Moon นะปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก็จริงนะแต่ The Moon มันพ่ายแพ้ต่อความ The Lover มันพ่ายแพ้ต่อความรักมันพ่ายแพ้ต่อรักแท้ ฉันผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรเดือนสิงหาคมเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการนอกใจการมีคนอื่นหรือการที่เหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยสุดท้ายเขาจะพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกที่ The Lover พ่ายแพ้ต่อหัวใจพ่ายแพ้ต่ออ้อมกอดพ่ายแพ้แต่คู่รักแต่หัวใจแห่งรักแท้ที่ชาวราศีมังกรเนี่ยมอบให้กับเขานั่นเองผมเลยทำนายว่าไม่ว่าจะวันเวลาจะเปลี่ยนไปนานแค่ไหนจะว่าจะเลิกลากันไปหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามนะความรักของชาวราศีมังกรที่มีต่อคนที่คุณรักมันคือความรักแท้มันคือความรักที่คุณรักเขามากที่สุดหรือความรักที่มีต่อกันมันมันมากกว่าที่สิ่งที่มันจะทำร้ายกันไปได้อะต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็คือยังคงเป็นรักแท้นั่นเอง ซึ่งผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านเนี่ย คนที่เลิกลาไปหรือปัญหากันไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมาเพราะรักแท้แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยวิญญาณออกจากร่างหรือเกิดใหม่หรือจะไปเริ่มต้นใหม่หรือออกมาจากตรงนั้นไกลพอหรือยังหรือเจ็บจนพอแล้วหรือยังนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเจ็บจนพอแล้วผมทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับหมดแล้วหมดความรู้สึกหมดความเสียใจหมดความเจ็บปวดเหมือนกับตายทั้งเป็นไปแล้วอะนะครับจนยากที่จะหวนคืนยากที่จะกลับไปเจ็บปวดอีก ฉันที่อยู่ตรงนี้ที่ยังรออยู่ใครหลายคนเป็นแบบนี้ก็เพราะคำว่ารักก็เพราะยังรู้สึกเจ็บยังรู้สึกคิดถึงยังรู้สึกเหมือนกับเรื่องราวที่มันผ่านมาอยู่นะครับและยังเชื่อมั่นในความรักแท้อยู่ก็อยากให้ทำแบบนั้นต่อไปอันนี้คือไพ่ของการแนะนำด้วย ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Hermit เข้ามาครับมันคือความรู้สึกที่ใครสักคนหนึ่งกำลังอยากจะแอบมองแอบส่งแอบดูคุณอยู่ไกลๆเห็นไหมครับ The Hermit หมายความว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะยังนึกถึงสิ่งดีที่คุณกับเขาเนี่ยมีมาด้วยกัน ผมเลยว่ามันอาจจะมีความคิดถึงแต่ความคิดถึงที่มันห่างไกลหรืออาจจะรักกันยังมีความรักความคิดถึงอยู่ด้วยไพ่แบบนี้ขึ้นมามันคือความรักความคิดถึงที่ยังอยู่แต่ อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ห่างไกลกันไปแต่ต้องจากกันไปช่วงหนึ่งในชีวิตแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ The Hermit คิดถึงกันมากพอรักกันมากพอเมื่อไหร่เขาจะกลับมาตอนที่ยังแก่แล้วอะตอนที่หมดแรงตอนที่เหมือนกับเขาเองเหนื่อยมาก็เลยกลับมาหาคุณผมเลยทำนายว่าสองคนนะครับคุณกับคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยความห่างไกลมันทำให้เรารู้ว่าเรารักกันหรือคิดถึงกันมากแค่ไหนอะเหตุเกิดจากความห่างไกลเหตุเกิดจากความเหงานั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมานะครับทำนายว่าอัศวินถือเหรียญเข้ามาครับทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมว่าเหมือนมีพลังงานดีๆเนี่ยนะครับค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเข้ามาค่อยๆทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อยๆมีคุณค่าฟื้นฟูความรักที่มันสูญเสียไปอ่ะผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักหรือหลุดพ้นออกมาจากตรงนี้แล้วหรือเกิดใหม่ หรือเจ็บจนพอแล้วเนี่ยผมทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอสิ่งดีเข้ามาเรื่อยๆเริ่มมีคนเข้ามาจีบเริ่มคนมีคนมาสนใจเริ่มมีความสุขอาจจะไปโฟกัสชีวิตตัวเองที่อยู่ได้แล้วไม่ต้องมานั่งทนเจ็บไม่ต้องมานั่งทนเสียใจแล้วเพราะคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ ยอมเจ็บยอมเสียใจยอมทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนั่นเองนะครับชั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนทั้งหมดทั้งมวลว่าชาวราศีมังกรท่านถ้าเกิดคุณหลุดพ้นหรือเจ็บจนพอหรือว่าเหงาถูกทิ้งยอมอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ยพอเราออกมาได้แล้วมันคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมเหมือนการที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของชีวิตการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับแต่ถ้าเกิดใครออกมาไม่ได้ก็อยากจะให้ทำตามเชื่อมั่นในรักแท้รอต่อไปหรือส่งพลังงานส่งกำลังใจส่งพลังความรู้สึกของเราเนี่ยไปหาคนที่เขารัก โดยชัดเจนที่สุดคือเรื่องของการที่แชร์คลิปนี้หรือส่งคลิปนี้ไป The Hermit เห็นไหมครับทางโซเชียลทางอะไรก็แล้วแต่ให้กับเขาไปทางไกลให้กับเขาไปก็ได้นะครับชั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาไพ่ Knight of Pentacles นะครับผมทำนายว่าพลังงานของคุณชาวราศีมังกรบทสรุปความรักของคุณแล้วเนี่ยมันเหมือนกับพลังงานที่คุณยังเป็นตัวตนของคุณอยู่ว่าคุณยังมีคุณค่าคุณยังมีหน้าตาที่ดียังมีโปรไฟล์ที่มีความสุขได้สิ่งดีๆรอบตัวคุณมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะแต่คุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งบางสิ่งที่มันเล็กน้อยที่มันทำร้ายหัวใจคุณอยู่หรือมันติดที่หัวใจคุณอยู่ผมเลยทำนายว่าคุณอาจจะติดปัญหาเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เป็นค้างคาใจที่มันอยู่ในความรู้สึกอยู่ในอารมณ์อยู่ในความคิดถึงอยู่ในความรักอยู่ในหัวใจของกันและกันนั่นเองรักกันนะครับไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของกันและกันนั่นเองครับชั้นไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรนะครับมีไพ่เดทขึ้นมาทั้งคู่เลยผมเลยทำนายว่าคนคนนี้เขาจะมองว่าคุณอาจจะจากไปหรือสูญเสียคุณไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาถึงจะเสียใจเป็นนะมันเหมือนกับต้องให้จากกันไปต้องให้เหมือนกับไม่มีกันแล้วในชีวิตหรือยังไงถึงคิดได้อะชั้นไพ่เดทหมายความว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นของตายด้วยนะเพราะไพ่เดทขึ้นมาสองชุดเลยแต่ไพ่ใบหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของไพ่เก้าดาบครับ เขาก็เสียใจเห็นไหมครับถ้าเกิดต้องเสียคุณไปอะถ้าเกิดต้องจากคุณไปถ้าเกิดมองว่าคุณเป็นของตายแล้วคุณตายไปจริงๆแล้วคุณหายไปจริงๆเนี่ยเขาคงจะเจ็บปวดและเสียใจและคิดถึงคุณมากกว่าที่คุณเนี่ย เจ็บปวดเสียใจแต่เห็นไหมครับว่าเจ็บปวดเสียใจของเขาเนี่ยคงไม่เท่ากับชาวราศีมังกรที่เจ็บปวดเจียนตายเจ็บปวดขนาดนี้เสียใจขนาดนี้กับการรอคอยกับความรู้สึกที่เชื่อมั่นในความรักกับความรู้สึกที่คิดว่าเขาจะกลับมาหรือเลือกเราแต่สุดท้ายเธอไม่กลับมาหากันนั่นเอง นะครับชั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าสี่ดาบเข้ามานะครับคนคนนี้อาจจะนิ่งเฉยเย็นชาเพราะอาจจะมีปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างระหว่างคุณสองคนหรือมีปัญหาอะไรเขาก็จะหายไปหรือนิ่งไปแต่พอเขาเจ็บพอเขาป่วยเนี่ยเขาก็กลับมานอนที่บ้านกลับมานอนที่บ้านที่พักกายพักใจของเขาเนี่ยก็คือชาวราศีมังกรนั่นแหละ ผมเลยนะสุดท้ายคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ย สองถ้วยหรือ Two of Cups ครับจะกลับมาเป็นคู่กันจะกลับมาเจอหน้าจะกลับมาติดต่อจะกลับมารักกันไม่ว่าจะนานเพียงใดก็ตามเลิกกันไปนานแค่ไหนก็ตามไม่อยู่ในชีวิต แต่อยู่ในหัวใจรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครนะครับเลิกรากันไปไม่นานพอหรือว่านานแค่ไหนก็ตามอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมาหวนคืน เมื่อปัญหาทุกอย่างมันเริ่มนิ่ง เมื่อทุกอย่างมันเริ่มเข้าใจแล้วว่าเวลาเขามีปัญหาแล้วเขาเหนื่อยเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรักษาซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่ความรักที่คุณเคยมีให้กันนั่นแหละ คุณรู้ว่าคุณเคยทำอะไรบ้าง เพื่อเขา คุณเคยห่วงใยดูแลอะไรเขาบ้าง เขาเคยทำอะไรเพื่อคุณบ้าง คุณสองคนเป็นความรักที่หยิบยื่นให้แก่กันและเป็นสิ่งดีที่มันรักษากันได้ มันยังมีความรู้สึกที่ยังรักษากันอยู่ ประมาณนั้นระหว่างคุณสองคนเลยนะ คุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกแบบนั้น แต่ความเจ็บปวดนั่นแหละ ที่มันยังไม่เท่ากันนั่นเอง ชั้นไพ่ออราเคิลนะครับ แนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมว่า painting the road red นะครับ พยายามแก้ไขความผิดพลาด ด้วยการทำสิ่งดีเข้ามาทดแทนสิ่งนั้นดีกว่า พยายามทำสิ่งดีมีความสุข ทดแทนความเจ็บปวดเสียใจดีกว่า ไพ่บอกแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเป็นของตายรู้สึกไม่มีสีสันไม่มีคุณค่ามีความสุขในชีวิตหรือความรักครั้งนี้ก็จงหาความรักที่เหมาะสมมีสีสัน มีความสุข มันเริ่มจากมือของคุณเห็นไหมครับ มันเริ่มจากการที่คุณระบายสีอยากจะทำด้วยตัวของคุณเอง ประมาณนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ